รถสวยสไตล์ผู้บริหารเข้ามาอัพสต็อกกันอีกหนึ่งคัน ใครกำลังมองหา Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้ New Minor Change เรียบร้อยแล้ว รถปี สองพันสิบแปด กับราคาค่าตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตร กับคันนี้ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็ม ด้านหน้าไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อม แอล อี ดี มาให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าและกันชนด้านท้าย กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยกับระบบกุญแจ smart keyless blind spot monitor มีมาให้ครบพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ภายในเบาะหนังสีดำแบบนี้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าถุงลมนิรภัยเก้าตำแหน่งกันไปเลย ใครกำลังมองหารถสวยสไตล์ผู้บริหารราคาผ่อนเบาๆ อย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องเก๋งพรีเมียมมือสอง ตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่สองของเรานะคะ ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะคะ แขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะคะ ตั๊กขอแนะนำที่นี่เลย มีรับประกันหลังการขายนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลซ่อมศูนย์กันเลยนะคะ รับประกันตัวรถด้วยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ กลับสีก็ไม้ตัดต่อโครงสร้างอย่างแน่นอน มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครกำลังมองหารถเก๋งสภาพดีเป็นรถมือสองสภาพดีขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาพบกับรถเข้าใหม่ของเราอีกหนึ่งคัน ใครเป็นสาวกรถเก๋งพรีเมียมต้องไม่พลาดคันนี้กับ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้ New Minor Change เรียบร้อยแล้ว รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดตกอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะงวดนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้แต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเลยนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานคือเช็คประวัติศูนย์ได้ตั้งแต่ออกห้างนะคะว่ามีปรับมีเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้าง ใครที่กำลังมองหารถที่ ดูแหล่งที่มาที่ไปได้ขอแนะนำที่นี่เลยนะคะเพชรยนต์ เดี๋ยววันนี้ตักพาดูออปชั่นว่า Toyota Camry ให้ Camry คันนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะคะสำหรับคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน มาเป็นมือสองตอนนี้รถใช้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี อยู่ที่ หกแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมนะคะอย่าพลาดเลยนะคะ มาในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะคันนี้ ด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมนะคะ กระจังหน้าของเขาตัวนี้เป็นสีเทานะสีเทาดำนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์กันเปื้อนมาให้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ เครื่อง สองพัน ของเรานั่นเองนะคะ ไฟหน้าตรงนี้เป็นรูปแก้วแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยว มี Daytime แอล อี ดี มาให้ในโคมเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประกันการันตีโครงสร้างช่วงล่างเดิมนะคะสำหรับ Camry ขับนิ่มนะคะ ช่วงล่างดี ห้องโดยสารเงียบ ตัวนี้เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ มาให้เรียบร้อยแล้ว ที เอ็น จี เอ คืออะไร คือโครงสร้างแบบมาตรฐานนะคะ ที่ทางสากลได้รับความนิยมนะคะ ที่เขาตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว จะมีอยู่ใน Toyota Camry Toyota Toyota Corolla Cross แล้วก็ Toyota ซี เอช อาร์ นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เชื่อได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมเห็นแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของ ลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้แบบหน่วงเวลาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกด้านข้างเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกนะคะ ตัวนี้ตัวนี้มี blind spot monitor มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะพี่ๆตัวนี้นะนี่ค่ะอยู่ที่กระจกตรงนี้ Blind spot monitor ตรงนี้นะคะ คือเตือนเวลาที่มีวัตถุหรือสิ่งของเข้ามาใกล้ตัวรถนะคะ ตรงนี้จะทำให้มองให้เราสังเกตถึงจุดมุมอับสายตานะคะ ที่ปรับที่จับประตูเป็นสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถนะคะ กระจกรอบคันตรงนี้เป็นกระจกเดิมโตโยต้าเรียบร้อยนะคะอ่าเป็นกระจกซับเสียงด้วยช่วงลงช่วงล่าง ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ตรงนี้ ช่วงล่างเป็นแบบ double wishbone หรือว่าเป็นแบบ ปีกนกนะคะ ตัวนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แยกแบบอิสระ ในส่วนของตัวล้อแม็กตัวนี้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะยางเป็นยางปีเดียวที่ติดมากับตัวรถนะ ปี สองพันสิบแปด นะคะให้ดูรายละเอียดสักนิดหนึ่ง แม็กขนาดขอบ สิบหก นิ้ว เป็นดิสเบรกทั้งหมดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ไล่มาเลยนะนี่ค่ะ หัวโช้คด้านใน นะคะ ตัวหัวโช้คตรงนี้ไม่มีร่องรอยของ โช้คแตกน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ โครงสร้างช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้กระจกบานคู่หน้าเป็นกระจกแบบกันขโมย auto alarm ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาในส่วนของด้านใน ตัวนี้นะคะเบาะเดิมจากโรงงานเลยเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ ปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทาง ทั้งทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะคะ ตัวนี้ความสะดวกสบายคือไม่ต้องมาดึงเบาะนี่นี่นั่นเลยนะคะ ตัวนี้ความสะดวกสบายมีมาให้เรียบร้อยแล้ว มีตัวหนุนเบาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ สีเฉดเดียวเฉดเดิมกันทั้งหมด ถ้ามีชนจากด้านข้าง ตัวเนี้ยดูสีได้เลยนะคะพี่ๆยังไงก็ต้องทำสีนะคะ ถ้ามีเปลี่ยนประตูประตูดูได้เลย ไม่ต้องดูเลยนะคะกระดูกงูตรงเนี้ย ดูได้เลยตัวนี้กระดูกงูมันแน่นๆอยู่นะคะ ได้ความเดิมจากโรงงานนะ เดี๋ยวตั๊กขอไล่ที่แผงประตูกันก่อน แผงประตูนะคะ นี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ไล่กันมาเลย คันนี้ป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นตอนนี้เหลืออยู่หกเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ กระจกเป็นออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟส่องสว่างที่เท้า สครับเพจติดมาให้ครบ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน สปอนเม็ดอาร์ขึ้นชัดเจนแบบนี้ ซิงขอบเนี่ยค่ะซิงขอบประตู จิกไปจะมีรอยเล็บเห็นไหมคะพี่อ่า ตัวนี้นะคะ การันตีได้เลยว่าได้เดิมจากโรงงานนะคะ ตัวซับเสียงที่ขอบประตูมีให้สองชั้นเลยนะคะ ทั้งตัวสัน slope แบบนี้กับตัวด้านล่างที่ซับเสียง ห้องโดยสารจะเงียบ ช่วงล่างจะแน่นนะคะ นั่งแล้วสบายมากๆสำหรับแคมรี่ของเรานะคะไล่มาในส่วนของด้านหลังกัน ด้านหลังตัวนี้นี่ค่ะ หัวน็อตนะคะ แผงประตูด้านหลังไม่มีแกะไม่มีขยับตะเข็บต่างๆนะ ดูแลดีมากนะคะ ตัวนี้มีม่านด้านข้างให้ด้วยเป็นม่านแบบมือแบบเป็นนวดนะคะ เบาะด้านหลังตรงนี้ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเบาะ soft touch นะคะ หนังมันจะนิ่มมันจะโอบรับตัวเราเวลานั่งเราจะสบายนะคะ ในแถวที่สองด้านหลังมีช่องระบายอากาศพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ครบๆเลยสำหรับคันนี้นะให้ดูนะคะ ตะเข็บทุกจุดนะคะของตัวทุกของตัวประตูทั้งสี่บาน ถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลย การันตีให้เลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะ คันนี้นั่งสี่ท่านห้าท่านสบายๆเลยนะคะ มันส่งไฟท้ายกันบ้าง ด้านท้ายตัวนี้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วก็เซ็นเซอร์กันเตือนทั้งหมดสี่จุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยด้านหลังของเขาเนี่ย ท้ายเขาจะเป็นคล้ายๆสปริง ได้เห็นไหมคะอ่าเปิดขึ้นมันจะเด้งแบบนี้เลยนะคะ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้ เลื่อนมานี่ค่ะปุ่มเปิด อยู่ด้านขวามือนะคะ ลึกนิดหนึ่งนะคะตะเข็บต่างๆ เดิมๆจากโรงงานกันไปเลยสำหรับคันนี้ นะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมมาที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปนะคะ ว่าตัวบล็อกรถเนี่ยมันจะเป็นการเอาตัว อะไหล่ตัวรถต่างๆนะคะ ไปจุ่มชุบสีขึ้นมานะคะ ไม่ใช่การพ่นนะคะ ไม่ใช่การพ่นเหมือนที่เรามาทำสีกันนะนี่ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะโตโยต้าใช้ไฟแบรนด์นี้นะคะ ให้ดูเลย ตะเข็บต่างๆบล็อกไฟกับตัวชุดสีรถไม่มีรอยห่างนะ ไม่มีรอยการเชื่อมชุดสีนะคะกิ๊บล็อกแน่นๆแบบนี้คันนี้ไม่เคยเก็บทำสีเลยใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ ด้านล่างให้ดู ตัวนี้นะคะบล็อกยางอะไหล่นะมียางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะขออนุญาต ไม่ได้แกะให้ดูนะคะนี่ด้านในซีลทางมะพร้าวขึ้นชัดเจนแบบนี้สีแบบนี้เลยไม่มีของนะร่องรอยน้ำขังสนงสนิมขึ้นใดๆนะคะสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นมาเป็นมือสองเหลืออยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคะนี่ ภายในนะ เบาะดูนั่งสบายมากๆกระจกปรับเป็นออโต้และทั้งสี่บานคันนี้มีม่านไฟฟ้ามาให้ด้วยด้านหลังนะคะออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มถุงลมนิรภัยทั้งหมด เก้าตำแหน่ง ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ให้ออปชั่นอะไรมาบ้างไล่มาเลยนะคะที่แผงประตูนะ กระจกปรับออโต้กระจกพับปรับไฟฟ้าตรงนี้มีเซ็ตเบาะให้ด้วยนะคะถ้าใครที่เดินทางสองคนเป็นครอบครัว เซ็ตเบาะไว้หนึ่งตำแหน่ง เบาะที่สองเซ็ตได้อีกหนึ่งตำแหน่งถ้ามาถึงแล้วขึ้นรถเสร็จปุ๊บกด เลขหมายเลขหนึ่งปุ๊บเบาะจะเคลื่อนไปลำดับที่หนึ่งที่เราเซตไว้ให้เลยคันนี้ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะโครงสร้างต่างๆไม่ต้องกังวลเลยที่ร้านนะคะรับประกันเลยถ้าซื้อไปแล้วตรวจเจอนะคะว่ามีชนหนักพลิกคว่ำมายินดีรับซื้อคืนสครับเพจติดมาให้เรียบร้อยหัวน็อตต่างๆไล่เรียงกันมาเลยนะสำหรับคันนี้ตักว่า สองจุดศูนย์ ตัว G ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มเรียบร้อยแล้ว ปุ่ม Push Start นะคะปุ่ม Start ที่เปิดถังน้ำมัน ที่เปิดท้าย auto off กันล้อลื่นถลายหมุนฟรีมีมาให้ครบจบในคันเดียวนะคะขออนุญาต เข้าไปด้านในสักนิดหนึ่งนะคะพี่ๆจะสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน ให้ดูกันสักนิดนึงว่าข้างในมีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะคันนี้ พวงมาลัยแบบ multifunction มาให้เรียบร้อยนะคะรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะพวงเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้แล้วมีระบบ cruise control ล็อกความเร็วมาให้ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะหน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมระบบนำทาง Navigator นะคะกล้องถอยหลังตรงนี้มีเซ็นเซอร์อ่ามีเซ็นเซอร์มาให้มีเส้นกันเตือนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนแอร์ตรงนี้ ปรับ ระบบองศานะคะ อ่าดูเลย ปรับแยกทิศทางได้สองตำแหน่งนะคะตัวนี้เป็น dual zone นะคะปรับแยกทิศทางได้สองตำแหน่งเลยแยกอิสระได้แบบนี้ภายในเรียบหรูนะคะตัดด้วยเคฟล่าลายไม้นะคะกระจกตัดแสงออโต้นะคะไฟตรงกลางตรงนี้สองแผนที่เป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะที่สำคัญมี Wireless Charger มาให้แล้วด้วยความคุ้มค่าคุ้มราคาคือพี่ๆซื้อไปพี่ๆไม่ต้องไปเสียบทรงเสียบสายให้ยุ่งยากเลยแค่ เป็นโทรศัพท์ที่รองรับระบบการชาร์จแบบ wireless แบบนี้ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ มีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบหก สปีดนะคะหก สปีดนะ เบรกโฮไฟฟ้า เบรกโฮออโต้ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮออโต้มีมาให้ครบนะคะ ช่องเก็บสัมภาระเก็บของนั่นเองนะคะ เรียกว่าสัมภาระ ช่องเก็บของนั่นเอง คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน เบาะนั่งสบายๆ พี่คุ้มมากๆเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ลดลงมาจากป้ายแดงอะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ คันนี้นะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถสวยสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งาน รับประกันคันนี้ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ ตักว่าแค่คันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วตัว สองจุดศูนย์ ตัว G ของเราตัวนี้เป็นโฉม New นะคะ Minor Change มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตักพาดูตัวห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากัน ไล่มาเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่อง อันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นตัวโช้คทำฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแคมรี่ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสี่สูบนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ เติมน้ำมันอะไรได้บ้าง แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้เลยนะคะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ มาพร้อมกับรับประกันหลังการขายประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์กันไปเลยนะคะ ระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบแอร์ระบบช่วงล่างเอ่อช่วงล่างไม่เกี่ยวระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบแอร์นะคะ เรารับประกันให้ สองร้อยสี่สิบ กว่ารายการกันเลยนะคะพาดูตัวโครงสร้างนะคะ หัวน็อตไม่เคยมีแกะมีขยับนะคะ หัวน็อตด้านในดูเลยสามชิ้นนี้ชิ้นด้านในตรงนี้นะคะ ต้องไม่มีแกะไม่มีขยับนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานไล่มาเลยนะคะ นี่ช่องระบายอากาศแบบนี้นะคะตะเข็บเดิมซีลเดิมนะคะ นี่จากโรงงานจิกไปเป็นรอยเล็บนะคะ ตรงนี้การันตีได้เลยว่าพี่ๆได้สีเดิมอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้สภาพสวยกริบมากๆ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรก คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ออกห้างป้ายแดงเกือบล้านห้า ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หกเก้าเก้า เท่านั้น ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ไล่กันมาเลย ตัวนี้แคมรี่เนี่ยจะมีที่รองฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ ให้ได้ยินเสียงตัวเครื่องกันแบบนี้ เครื่องสตาร์ททีเดียวติดเลย ตัวเครื่องไม่มีสะดุดสะอึกสะอักนะคะ นี่ หัวโช้คด้านในตะเข็บต่างๆ เฉดสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ตัวบล็อกไฟไม่เคยมีแกะมีขยับ ไล่มาส่วนในคานด้านหน้าเลยตัวนี้ ตัวที่กันคานนะคะ ตัวบล็อกตัวนี้ไม่เคยมีแกะมีขยับเลย ยี่ห้อไฟไทโคยโตะ ยี่ห้อนี้โตโยต้าใช้อยู่แล้วนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะ ติดต่อหาตักได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หกเก้าสามห้าเก้า นะคะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคารถสวยสไตล์ผู้บริหารอย่างอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆไม่อาจจะดูเหมือนเยอะนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรกับรถ ห้า ปีนะคะ แต่ว่าเฉลี่ยแล้ววิ่งไปกลับทำงานอยู่ที่ประมาณวันละ แปดสิบ โลนะคะพี่ๆ ใครที่กำลังมองหานะคะ หรือว่าดูรถไม่เป็น พาช่างมาเช็คมาตรวจสภาพได้เลย ตักยินดีให้บริการนะคะ ยินดีให้ตรวจสอบนะ ไม่ถูกใจไม่ต้องจองนะคะ อ่าก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ขอย้ำกันอีกหนึ่งครั้ง Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว New นะคะ ตัว G รถปี สองพันสิบแปด กับราคาค่าตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญานะคะ สนใจติดต่อมาหากันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเก๋งพรีเมียมของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปก่อนที่ Camry คันนี้ สวัสดีค่ะ